ชาติเสือ ที่นับว่าเหนือ มนุษย์ ถึงหัวจะล่วงถึงตัวจะหลุด แม้นยมมาทูตกุทา ปู่ยอมเสียเลือดให้หมามันเลีย
ใช่ไหมคะ
ดีกว่า มาเสีย น้ำตา
จะตายอยู่แล้ว
สร้างความโกรธแค้นให้กับพ่อปู่มินทรานะครับ
มึงจะปากดีเหรอ
รู้ว่ามังสุมาใช้เจ้าฟางกองเมาชีวิตของพ่อปู่และหลานสาว
เจ้า ที่รา น้ำตาหล่น เสมือนกับโดนยาพิษ ที่ กำลัง
ขออภัยนิดหนึ่งครับพี่น้องกราบขอบคุณครับ สำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ ที่มอบให้กับนางน้องหมิวนะครับ
ขอบคุณแม่แก้วนะคะ
เวลานิดหนึ่งนะครับ
ที่กำลัง ออกฤทธิ์ เหมือนถูกปรงปริศนา เขา ตัดเรา ไม่เหลือ ตัดทั้งเยื่อ ทั้งใย น้ำตาร่วงพลอย น้อยใจ เราผิดอะไร ปู่จ๋า เราหมดทาง จะเถียง หมดทางเลี่ยง ความตาย โทษปู่เราผิด อะไร เขา จึงได้ สั่งฆ่า ขอ กอดคอ ตายคู่ ตายเพราะพ่อปู่มินทรา
สั่งลาให้เรียบร้อย จะได้ตายพร้อมๆกัน
พ่อปู่จ๋า
นี่เป็นคำสั่งประกาศสิทธิ์ของเหนือชีวิตให้ไว อุบากง ก็ต้องให้ถึงอย่างไร ต้องฆ่า เราควรยึดถือคำสั่ง ขององค์มังตุมา
พ่อปู่จ๋า
เฮ้ยมากงช้าก่อน
เสียงมังข้อทักท้วง ก่อนที่วางกองจะลงดาบเอาชีวิตพ่อปู่และหลานสาวครับ วางกอง